ฮึม Nightmare น่ะเหรอ มันก็แค่ความฝัน <laughs> ฮ่าฮ่า วันนี้พี่เมย์จะมาเอาชนะในโหมด Nightmare ที่เราจะได้เงินหกร้อยอ่ะนะ อืม อันนี้พี่หมีใช้เป็นเซตเดียวกับที่เราเอาไปลงใน map Pumpkin นะฮะ ใน map event นะ เดี๋ยวเราวางตัวฟักทองก่อนเลย นี่ฟาร์มตังหนึ่งตัว เดี๋ยวลอง test ดิ วางตรงนี้ได้ป่าวะ เออ ได้ได้ได้พอจะมีช่องว่างวางได้อยู่นะฮะ แต่ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ วางอีกตัวหนึ่งตรงไหนดี นี่แล้วกัน เออ step เดียวกันเลยนะ ลองลองใช้ดูนะฮะ ว่า step นี้มันจะใช้กับ map นี้ได้ไหมนะ อืม ตัวที่สามจัดไป อือ เอาละ ตอนนี้วางฟักทองได้สามตัวแล้ว เอาตัวเงินตัวสีขาวนะฮะ วางตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาหุ่นยนต์วางตรงนี้ มันจะตีทันไหมวะเนี่ย <laughs> ว่าด่านหกร้อยนี่โอ้โห ไอ้พวกหัวส้วมนี่มันวิ่งเร็วมากเลยนะฮะ เออ วางมาแล้ว จะทันไหมวะ เดี๋ยวเปลี่ยนสคริปต์ก่อนนะ กลัวมันตีไม่ทันนะฮะ <laughs> โอ้ได้อยู่ โอ้ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ เฮ้ตัวฟาร์มเงินสี่ตัวแล้ว แล้วก็อัพหุ่นยนต์ เดี๋ยวรอตังก่อน อัพหุ่นยนต์เป็นเลเวลสี่ ตัวเดียวก็เอาอยู่นะฮะ เอาเฮ้ย ตังค์ไม่ถึงแปดร้อย <laughs> รอแปดร้อยก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุดเยอะ หลุดเยอะ เฮ้ย รอดไหมวะเนี่ย แปดร้อยเร็วๆได้ โอ้โห มาเป็นขบวนเลย กู อือ อือแปดร้อยแล้ว โอ้ย โอ้ย มองเทงไหมวะ เฮ้ย ลุ้น ลุ้น น่าจะไม่แพ้นะฮะ เพราะว่าไอ้พวกนี้เป็นตัวเล็ก <laughs> กันเหนียวไว้ก่อน <laughs> เอามาตั้งไว้ตรงนี้อีกตัวหนึ่งก่อน เออ เออ ให้มันแบบ บรรเทานะฮะ บรรเทาความแรงลงไป เออ วางอีกทีนึง สำหรับในโหมด Nightmare โหมดหกร้อยนี้นะฮะ มันมีตัว skibidi ตัวใหม่มาด้วยนะ เป็นเจ้าตัว อ่า โจมตีพิษใส่เรานะครับ ก็จะทำให้ตัวเรากระตุกงึกงักงึกงักงึกงักไปนะฮะ ชะงักในการตีไป แต่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง นี่หุ่นยนต์ต้องสามตัวนะฮะ <laughs> กลัวไม่ทัน <laughs> เพราะว่าในโหมด Nightmare นี่มันออกมาเยอะแล้วก็ วิ่งเร็วชิบเป่งนะฮะ อุ้ยมีตังค์สองพันแล้ว เออ หุ่นยนต์อัพเวลเต็มสามตัวเลย มาเลย เจ้าหุ่นยนต์ เอ้ยไม่ใช่หุ่นยนต์ ไอ้เจ้าหัวส้วมเครื่องบิน ตายอยู่ดีนะฮะ ไม่รอดหรอก เจอตัวหุ่นยนต์ที่สุดแสนจะ โอ พี เข้าไป ทั้งต้นเกมแล้วก็กลางเกมคุมอยู่หมดนะฮะ หุ่นยนต์สามตัว จำแมว เอาละ กลัวไม่ทันนะฮะ กลัวไม่ทัน <laughs> ขอวางอีกตัวนึงแล้วกันหุ่นยนต์ เอาเป็นสี่ตัวเลยนะ อ่า เอาเพื่อความชัวร์นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ผ่านนี่เดี๋ยวมันเสียเวลานะ เสียเวลาฟรีๆไม่ได้ ได้ตังค์กระติ๊ดเดียวเอง บ้าเอ้ย เอาละ ต่อไปตอนนี้ ถึง wave ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วเราก็ต้องวางเจ้า Titan Camera อัปเกรด พี่หมีขอวางตรงนี้แล้วกันนะฮะ จะได้มี space ในการตีที่ค่อนข้างที่จะสูงหน่อยนะ อือยิงมันลอยอืออัพทีนึง เดี๋ยวขอวางหมอด้วย เอาไว้ ปลุก ไม่ให้ไอ้เจ้าอัปเกรดนี้ตื่นนะ เอ้ยไม่ <laughs> ไม่ให้มันหลับ ไม่ให้ตื่นบ้าเอ้ย ไม่ให้มันหลับ เออห่วย อือ อ๋อยรอ แปดพัน เฮ้ย ยู เอฟ โอ มัน จะรอดไปวะเนี่ย เฮ้ย หลับอีก ยิงมันแล้ว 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 เอ้ย ยิงมัน เอ้ย หุย เกือบ อีกนิดเดียวเอง <laughs> เกือบนะฮะ เจ้า ยู เอฟ โอ เกือบหลุด นี่ตอนนี้หมอเวลสี่แล้วเว้ย วู้ฮู้ เจ้า Titan Camera อัปเกรดพี่หมี กำลังจะเลเวลตันแล้ว ถ้าเลเวลตันได้นี่ก็สบายแล้วนะฮะ ชิวๆนะ เฮ้ย โอ้โห รู้สึกว่าจะออกมา เยอะแล้วนะฮะ เดี๋ยวขายหุ่นยนต์ก่อน วางตัวนี้แทนนะฮะ เออ เอาเฮ้ย ไม่วางไม่ได้วะ <laughs> ตกใจ นึกว่าตัวตันนะ นึกว่าทำไมมันวางไม่ได้ เออ มาเลย สองตัวแล้ว โอ้โห Titan Camera อัปเกรดตันไปหนึ่งตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะตันแล้ว ชิวๆ พี่หมีรู้สึกว่าใช้สูตรนี้นะฮะ ใช้เซตนี้นะ โหมด Nightmare นี่ชิลมากนะ นี่พี่หมีเล่นไปแล้วก็กินขนมไปด้วยเนี่ย โห สบายจัด เดี๋ยวรอ ให้ตังครบหนึ่งหมื่นก่อน ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะฮะ เอ้ย เราหยุด skip wave ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันตีไม่ทันนะ ออกมาเยอะเกิน เดี๋ยวรอให้ได้ Titan Camera อัปเกรด เวลเต็มตันสองตัวก่อน อุ้ยตันแล้ว เออโอ้โห ได้ตังค์พอดีเลยนะฮะ เฮ้ย เยี่ยมเลย ทีนี้ก็ชิล เฮ้ย โอ้โห มัน <laughs> มาเยอะไปเปล่าวะ <laughs> โอ้ เริ่มจะตื่นเต้นแล้วนะฮะ เริ่มตึงแล้ว ไอตัวพิษออกมาแล้วนะ เป็นรถถังที่มีการโจมตีเป็นพิษนะฮะ แต่ว่ายังไม่ใช่ไอตัวโหดนะฮะ ไอตัวโหดนี่จะเป็นแมงมุมนะฮะ แมงมุมที่ปล่อยพิษใส่เรานะ เออ ตอนนี้ก็เริ่มตึงแล้วนะฮะ Titan Camera อัปเกรดสี่ตัวเริ่มไม่ไหวแล้วว่ะ เฮ้ย เออ เออ รอตังก่อน จะอัพ จะอัพ มาเร็ว สี่พัน มาเร็ว งับ ปับ เฮ้ย โอ้โห เริ่ม เริ่มตึง ตึงจริง ตึงจังฮะ สี่พันแล้ว เออ เอาขออีกตัวหนึ่งไอ้วางไม่ได้อะ โอ้โหต้องขายตัวทิ้งสักตัวหนึ่งแล้วนะฮะตอนนี้ รู้สึกว่าจะตันแล้ว ตัวตันแล้วนะ นี่ Titan Camera upgrade ห้าตัวแล้วโอ้โหเลเวลตันหมดทุกตัวสบายนะฮะตอนนี้ ผ่านเวลาไปสิบเจ็ดนาทีกับสี่สิบเอ็ด wave นะ ยังชิวๆอยู่นะครับสบายๆ เดี๋ยวพี่หมีจะต้องวางหมอเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งนะฮะเพราะว่า เราจะวางเจ้า Titan Camera upgrade เป็นแนวเดียวกันหมดนะ เดี๋ยวหมอรักษาไม่ทันนะครับถ้าเกิดหลับนี่หลับทั้งแถบเลยนะ <laughs> อุ้ยโหเริ่มมาเยอะนะเริ่มมาเยอะแล้วอุ้ยโหตัวโหดเพียบ อุ้ยโอ้โหตัวอะไรวะนั่น เอ้าไอตัว แมงมุมพิษมาแล้วนะ เป็น Toxic Mutant นะ Toxic Mutant Toilet โอ้โห มันทั้งเอาเลื่อยโจมตีเราแล้วก็ ยิงพิษใส่เราด้วยนะฮะโอ้โหแม่งอาวุธครบมือเลือดเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน โอ้มันโหดเหมือนบอสเลยนะ มา พร้อมบวกนะฮะ Titan Camera upgrade หลายตัวยืนรอแกอยู่ มาเลย <laughs> มาเลยเจ้า Toxic Toilet เข้าสู่ระยะการโจมตีของ Camera upgrade แล้วนะ ตายแน่นอนตายสถานเดียวโอ้โหเลือดลดเป็นน้ำตัวใหม่แล้วไงนะฮะ <laughs> เออตายหายวับ โอ้โหวางขบวนหุ้ยโอ้โหไอเจ้า Toxic Mutant Toilet ออกมาอีกแล้วอ่ะ <laughs> โอ้ ออกมาบ่อยจังวะ มันออกมาพร้อมบอสนี่ไม่น่าไหวนะไม่รู้ไหวป่ะนะเพราะว่า ตอนนี้นี่ ออกมาเยอะจัดเลยต้องปิดสคริปต์ไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวขอวางเจ้าไททันเพิ่มหน่อย โอ้ตอนนี้ยังไม่ได้อัพเลยนี่หว่า ชอบลืมนะฮะพี่หมีชอบลืมอัพบางทีแบบอัพผิดอัพข้ามตัวไปนะ เดี๋ยวรอหมื่นหนึ่งก่อนจะหมื่นแล้ว โอ้โหโอ้ wave สี่สิบเก้า กับเวลายี่สิบเอ็ดนาทีโอ้โห รวยงานนี้รวยนะฮะ ได้เซตนี้มาก็ฟาร์มเงินสบายๆเลยดีนะฟาร์มเงินได้เยอะๆจะได้มีตังค์ไปสุ่มผสมแล้วจะได้เอาตัวมาแจกโอ้โห แจม โอ้ห้าสิบแล้วอุ้ย ตายแน่นอนโอ้โหออกมาเลยนะตอนนี้ Titan Camera upgrade ของพี่หมีมีตั้งเจ็ดตัว ไม่กลัวหรอกบอกตรงๆนะ กระทืบมัน อย่าเออโอ้โห Titan Camera upgrade เวลตัน เวลตันหมดแล้วเจ็ดตัวเลยขายตัวเงินทิ้งเลยนะฮะเพราะว่าเราไม่ต้องใช้แล้ว เดี๋ยวกันไม่มีตังค์ว่ะเฮ้ย คิดว่าแค่เจ็ดตัวน่าจะไหวนะ เออวางตัวเนื้อกันเพราะว่าตังค์มันเหลือนะฮะ <laughs> มาถึงก็หลับเลยบ้าเอ้ย <laughs> โอ้บอสออกมาแล้ว เจ้า Scientist Toilet นะฮะ เลือดสองล้าน ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวพอบอสมันเดินทางมาถึงวงโคจรของเจ้า Titan Camera Upgrade ก็จะหายวับไปกับตาเช่นเดียวกันนะฮะ โอ้โห เสียงสาดกระสุนแล้วก็เสียงการยิงเลเซอร์นี่ หนักหน่วง หนักหน่วงทะลวงไส้นะ เออ รถถังเหรอ ตายดิฮะ มาเลยนี่เจ้าบอสมาเลยไม่กลัว ดูเพื่อนแกนะ เพื่อนแกหายวับไปกับตาเลยนี่ปาบหายทีละตัวทีละตัวนะ รถถังเหรอเลือดล้านแปดโอ้ไม่เท่าไหร่หรอก ตายซะเถอะ เฮ้ย มีเลี้ยวด้วย <laughs> มีเลี้ยวไปโจมตีตัวของเราด้วยนะ เออสงสัยคิดอะไรไม่ออกนะฮะ ใกล้ตายแล้วก็เลยพลีชีพซะเลยอย่างนั้นป่ะ เอามาเลยเจ้า Scientist Toilet ตายแน่เฮ้ย แอะตาย เย่ โอ้โหเป็นไงล่ะสำหรับเซตนี้นะฮะ สูตรนี้เอาสูตรนี้ไปลงในโหมด Nightmare นะฮะ จากฝันร้ายก็กลายเป็นแค่ความฝันนะ ชิวๆมากเลย <laughs> เออ ไหนๆก็ไหนๆนะ มีตังค์เหลือนะ ขอสุ่มไปทีหนึ่งอือโอ้เกลือ ไม่ได้เลยเลย เซ็ง <laughs> พี่หมีไปดีกว่า เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย